สำหรับบูธ Mazda ในงาน Motor Expo 2025 มีอะไรน่าสนใจบ้างนั้น เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยดีกว่าครับ หลักๆนะครับ Mazda ก็ยังเป็นแนว รถเดิมๆอยู่นะครับ ยังไม่ได้มีอะไรอัปเดตมากมายนะนี่ในส่วนด้านหน้านะครับ ก็จะเป็น Mazda 2 นะครับ Essential นะครับ CX-3 Essential นะครับ ได้ลงมา อันนี้ก็จะเป็น Mazda 2 Essential เหมือนกันนะครับ เป็นตัวซีดานนะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวครบรอบ 20 ปี Anniversary ด้วย โอ้โห กับ Mazda 6 นะครับ ตัวนี้หรูหรานะครับ แล้วก็เป็น Sky Active G นะ ในส่วนของด้านหน้าก็จะเป็น CX-30 นะครับ เป็น CX-8 นะ แล้วก็จะเป็น BT 50 นะครับ แล้วก็จะเป็น CX-5 ส่วนไฮไลท์บนเวที แน่นอนครับ การเข้ามาครั้งแรกกับรถยนต์ไฟฟ้าของ Mazda นะครับ กับ Mazda 6e นะ ดูรูปทรงของ Mazda 6e นะ อันนี้เป็นแบบไฟฟ้านะครับ เราให้ดู การออกแบบ นะหน้าตา ภายในนะครับ สปอยเลอร์หลังแบบยกได้นะ สังเกตเดี๋ยวเราให้ดูอีกคันหนึ่งนี่สปอยเลอร์หลังอันนี้แบบ เก็บเรียบนะครับ รอบคันของ Mazda 6e นะ เข้ามาขายแน่นอนนะครับ ปีหน้า อีกคันหนึ่งครับ สีหรูเลยทีเดียวนะ ตัวนำเข้ามาโชว์ยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่เลยนะครับ และด้านล่าง ก็จะเป็น Mazda 6e จอดเรียงแถวกันเลยนะ สำหรับข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่เขาให้มานี่ มี ใน iPad ตรงนี้นะครับ ก็แรงม้าสูงสุดนะครับ 258 แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 290 นิวตันเมตรนะ อัตราเร่ง 0 ถึง 100 ต่ำกว่า 8 วินะครับ เอาดูกันแบบคร่าวๆก่อนนะ เดี๋ยวรอเปิดตัวจริงอย่างเป็นทางการในปีหน้าก่อนนะครับ สเปคตรงๆจะเป็นยังไง ราคาจะเป็นเท่าไหร่นะ ต้องรอลุ้นดูจอภายในนะครับ ก็ขนาด 14.6 นิ้วนะ มี Heads Up Display มาให้นะครับ อุปกรณ์แน่นอนว่าจัดเต็มอยู่แล้วตามสไตล์ Mazda นะลำโพง 14 ตัว มีระบบป้องกันรถเบี่ยงออกนอกเลนต่างๆ อันนี้มาครบๆ ไม่จำเป็นต้องอ่านกันนะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะ มีมาให้ทั้งหมด 6 สีนะครับ แล้วก็ภายใน ก็มี แบบสีแทนนะครับ แล้วก็สีดำนะครับ สีมีทั้งหมด 6 สีนะ มีสีแดง สีน้ำตาล สีเทา แบบ Machine Grey นะครับ สีเทา Aero Grey นะครับ สีดำ Jet Black แล้วก็สีขาว Crystal White นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ รถ Mazda ไฟฟ้า รุ่นแรกที่จะนำเข้ามาขายในไทยนะครับกับ Mazda 6e นะ อันนี้เรามาดู ภายในกัน นี่ภายในห้องโดยสารนะครับ อันนี้จะสีแทนนะครับ วัสดุค่อนข้างดีตามสไตล์ Mazda นะครับ แล้วก็ ภายในห้องโดยสารมีความกว้างขวางนะ น่านั่งเลย นะครับ มาดูในส่วนของ ข้างหน้านะครับ นี่
Go ahead, I'm listening.
สวยงามครับจอขนาดใหญ่นะครับ 14.6 นิ้วนะ
Then off I go.
หลังคากระจก นะครับ
Call me
ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง นะครับ
Right here.
ใครเป็นแฟน Mazda นะใครชอบรถไฟฟ้านะก็อดใจรอนะครับปีหน้ามาแน่นอนครับกับ Mazda 6e นะส่วนสเปค และข้อมูลต่างๆอย่าง ละเอียดนะครับแล้วก็ชัดเจนนี่ต้องรอเขาเปิดตัวอีกทีนะรวมถึงราคาเปิดตัวด้วยว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ถ้าใครตอนนี้อยากได้รถ Mazda มาขับขี่ก็มามองกับรถสันดาปที่เขายังจำหน่ายอยู่นะครับมีหลากหลายรูปแบบเลยนะ แล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้ก็น่าจะดีมากๆนะครับสำหรับ Mazda ก็ลองดูครับสำหรับใครเป็นแฟน Mazda นะใครที่กำลังรอรถไฟฟ้าก็รอก่อนปีหน้ามาแน่ส่วนที่ใครรอไม่ไหวก็ขับรถสันดาปซึ่งมีหลากรุ่นหลายแบบของ Mazda ไปก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ บูธ Mazda ในงาน Motor Expo 2025 ในปีนี้นะครับ
ครับผมสำหรับบูธมาสด้าในปีนี้นะครับ เรามากับคอนเซปต์ที่ว่าก้าวสู่ในยุคใหม่ของ Mazda เป็นยุครถไฟฟ้าอย่างเต็มตัวนะครับ มาพร้อมกับการเปิดตัวรถ The All Electric Mazda 6e นะครับ คันนี้เป็นรถของ Mazda ที่ผลิตโดย Mazda โดย Mazda จริง ๆ นะครับ แล้วก็ ทั้งหมดเนี้ยเป็นเทคโนโลยีของ Mazda ที่ อยู่ในรถคันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบดีไซน์นะครับ ช่วงล่าง Driving Dynamic ต่างๆนะครับ Mazda ใส่เข้ามาในนี้อย่างเต็มเต็มคันนะครับ ทั้งหมดนี้มาในคอนเซปต์ที่ว่า Electrify Perfection in Oneness ก็คือการจุดประกายนะครับความสมบูรณ์แบบให้เป็นหนึ่งเดียวนะครับ ด้วยคอนเซปต์ของการออกแบบแบบจินบะอิไตนะครับ 50-50 การกระจายน้ำหนักหน้าหลังนะครับทำให้การสมรรถนะทางขับขี่เป็นไปได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับในรูปแบบของ Mazda นะครับสำหรับใน ปีนี้นะครับเรามีการเปิดตัวรถรุ่นนี้ด้วยการที่ให้ทุกท่านที่สนใจในรถรุ่นนี้เนี่ยได้จองแพ็กเกจ Mazda 6e Premier Package นะครับซึ่ง Mazda 6e Premier Package เนี่ยประกอบไปด้วย รวมมูลค่าทั้งสิ้นทั้งหมด 70,000 บาทนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยส่วนลดเงินสด 20,000 บาทนะครับ แล้วก็ ตัวที่เป็น Mazda Care Mazda Electric Mazda Care นะครับ จะ Electric Mazda Care 10 ปีนะครับทำให้ ลูกค้าได้ใช้รถกันแบบยาวๆนะครับ ด้วยความสบายใจนะครับ นอกจากนี้เรายังให้ลูกค้าได้สิทธิ์ในการจอยตัวที่เป็น Mazda Premier Experience ด้วยนะครับ Mazda 6e Media Experience Premier Experience นะครับ ซึ่ง ประกอบไปด้วย 3 ส่วนด้วยกันก็คือ Premier Test Drive นะครับ Premier Celebration Event แล้วก็ Premier Delivery นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นแพ็กเกจของการจอง Mazda ตัว Premier Package ผ่าน ออนไลน์ของ Mazda ที่เราเปิดตัวไปพร้อมๆกับ การเปิดตัวของ Mazda 6e คันนี้นะครับ นอกจากจะ จุดประกายกับรถรุ่นใหม่แล้วนะครับ Mazda ยัง ถ่ายทอดเรื่องราวของยุคใหม่ของ Mazda ผ่านบูธนะครับที่เราออกแบบมาเพื่อที่จะ ทำให้เห็นถึงเรื่องของการก้าวสู่ยุคใหม่ของรถไฟฟ้าอย่างแท้จริงนะครับ อย่างเช่นเรื่องของการที่เรา present ในส่วนของโลโก้ที่เป็นเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ลูกค้าจะได้เจอในบูธมาสด้าเนี้ยจะกลับเข้ามาและจะได้สัมผัสได้ถึงความสะดวกสบายนะครับในการเข้ามานั่งพูดคุยกันอยู่ในบูธนะครับ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่ Mazda present ในปีนี้ก็คือเรื่องของการก้าวสู่ในยุคสมัยใหม่อย่างแท้จริงนะครับ อีก อีกเรื่องหนึ่งก็คือ Mazda ได้มีเอารถทุกๆรุ่นนะครับเข้ามาจัดแสดงนะครับไม่ว่าจะเป็น Mazda Essential Collection นะครับที่ประกอบไปด้วย Mazda 2 CX-3 แล้วก็ CX-30 นะครับรวมถึง CX-5 CX-8 แล้วก็ BT-50 แล้วก็ Mazda 3 เป็นรถที่อยู่กับเรามานานนะครับ แสดงอยู่ด้านซ้ายของบูธนะฮะตรงนั้นก็จะเป็นเรื่องของตำนานของ Mazda 3 นะครับฝั่งขวาก็จะเป็นเรื่องของตัวที่เป็นรถในตำนานของเราคือ Roadster นะครับ Mazda MX-5 นะครับ ทั้งหมดนี้มาในรูปแบบของการแคมเปญที่ Mazda จัดให้อย่างเต็มที่นะครับส่วนลดสูงสุดเนี่ย150,000 บาทนะครับส่วนลดสูงสุด 150,000 บาท ดอกเบี้ยต่ำสุด 0% นานสูงสุด 60 เดือนนะครับพร้อม Mazda MUS นะครับนาน 7 ปีนะครับพร้อมกับMPI ประกันภัยชั้น 1 จาก Mazda นะครับซึ่งเรามี ศูนย์มาตรฐานสีที่รองรับ ในการที่ลูกค้าที่ MPI ได้รับ MPI ไป ครอบครองนะครับส่วน ลูกค้าที่เป็น Mazda Family ก็จะได้ ส่วนคูปองน้ำมันมูลค่า 50,000 บาทนะครับเพิ่มเติมไปทั้งหมดนี้คือแคมเปญที่ Mazda มอบให้และยังมีของพรีเมียมให้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนลูกค้า Mazda ที่รักในรถ Mazda เข้ามาเยี่ยมชมที่บูธ Mazda ในงาน Motor Expo 2025 ครั้งนี้นะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 10 ธันวาคมนี้นะครับเรียนเชิญนะครับขอบคุณมากครับ